สวัสดีค่ะ เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ คือเรื่องอะไรเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์แชร์ติดตามมากๆเลยนะคะ เรื่องดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ The Sun แน่นอนเลยความสุขนะคะ สิ่งที่คุณหวังเรื่องราวที่คุณต้องการค่ะ อืม Page of Cups โดดเด่นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรักความรู้ความเข้าใจนะคะ เออ แน่นอนเลยกับสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ เส้นทางความฝันของคุณเนาะ อัศวินถ้วยนะคะ มีพลังงานมี energy ในการอยากจะมอบเรื่องราวดีๆของคุณออกไปนะคะ โอ้มีความสตรองเข้มแข็งนะคะ กับสถานการณ์ของคุณในตอนนี้ยอมรับกับเรื่องราวของคุณและกำลังเรียนรู้นะคะ เพื่อการเติบโตพัฒนาได้ค่ะเนาะ และนี่ก็คือสถานการณ์ที่เป็นคุณในตอนนี้ด้วยนะคะ อืม โอ้ Queen of Swords นะคะ เรื่องราวดีๆของคุณน่ะ มันคือการใช้ความคิดตัดสินใจนะคะ มี power มีพลังมากๆเลยนะคะ ในการต่อสู้แก้สถานการณ์ของคุณแน่นอนค่ะเนาะ คุณจะเจอเรื่องราวดีๆ ความรู้ความเข้าใจนำพาคุณพัฒนาเติบโตนะคะ มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะเนาะ เส้นทางแห่งความฝันของคุณจะนำความสุขมาสู่คุณนะคะ อืม คุณจะพบกับความสำเร็จในทุกๆด้านของคุณนะคะเนาะ จาก energy ของการเรียนรู้ทำความเข้าใจได้ค่ะเนาะ ความสุขความรู้ความเข้าใจและคนรักคู่รักนะคะ การพัฒนาการสื่อสารนะคะ การใช้คำพูดแน่นอนเลยนะคะ จะมีการเติบโตนะคะ จากสิ่งที่คุณกำลังพยายามอยู่ในตอนนี้นะคะ โอ้ สิ่งที่คุณโฟกัสในตอนนี้นะคะ จะนำพาความสุขมาสู่คุณแน่นอนค่ะเนาะ ขยันอดทนอุตสาหะมานะนะคะ กับเรื่องราวที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้แน่นอนค่ะเนาะ คุณจะพบกับความสุข พบกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับเรื่องราวที่คุณกำลังโฟกัสในวันนี้นะคะเนาะ และเส้นทางความฝันจะนำพาความสุขมาสู่คุณอย่างแน่นอนค่ะ มีความสุขนะคะในทุกๆวันนะคะ ขอให้ได้รับเรื่องราวดีๆกันทุกคนในวันนี้ค่ะ